ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนโคขาวลำพูนโคคู่บารมีของคนมีอันจะกินตี้บ้านธิละปูนเนอ <laughs> จะบอกฮือ
สุภาษิตไทยบอกว่ามีขี้ต้องมีตัว
มีตัว
เจ้าทิ้งคันท้ายทิ้งวัวทิ้งไรไม่คืนแต่เดี๋ยวนี้ควันยืน
โคโศกคือโคร้องไห้แต่ท่านเป็น
โคศก
โคขาวลำพูนเป็นโคพื้นเมืองผสมกับโคอินเดียสีขาวสวยสง่างามด้วยคุณสมบัติหลายประการทั้งเขาขวัญหางโหนกและอื่นๆอีกมากมายว่ากันว่าโคขาวลำพูนเป็นโคอัตลักษณ์ของวัฒนธรรมล้านนาเลี้ยงกันมาช้านานแล้วในภาคเหนือเลี้ยงเพื่อการอนุรักษ์เพราะเชื่อว่าเป็นโคคู่บารมีของผู้มีฐานะ
เรามีความโดดเด่นเรื่องของโคนมแล้วก็โคขาวลำพูนซึ่งฟาร์มของพ่อสุเมธกับท่านพ่อหลวงถือว่าเป็นฟาร์มที่สืบทอดมาอย่างยาวนานเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียงพื้นบ้านภูมิปัญญาท้องถิ่น
และในทุกๆปีโคขาวลำพูนมักจะถูกนำไปเทียมไถในวันพืชมงคลที่ท้องสนามหลวงรวมถึงการเป็นพระโคกินอาหารเสี่ยงทาย
โคขาวลำพูนเป็นเอกลักษณ์ของลำพูนไปแล้วภูมิใจไหมครับ
ภูมิใจครับผมเป็นชนเผ่ายองอพยพมาจากสิบสองพันนาประเทศจีนบรรพบุรุษอยู่เมืองยองประเทศพม่าคนยองจะมาอยู่ในภาคเหนือนักเชียงใหม่ลำพูนลำปางแปนาน
ซึ่งสุปรีดาจิตฟาร์มที่อำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูนเคยถวายเป็นโคเทียมไถไปหนึ่งคู่คือพ่อมั่นกับพ่อคง
พอเลี้ยงมาผมจบประถมเจ็ดอายุประมาณสิบกว่าพ่อเป็นข้าราชการเลี้ยงวัวทำนา
โคขาวลำพูนถือเป็นโคมงคลก่อให้เกิดการเงินหมุนเวียนในท้องถิ่นปัจจุบันขายไปให้กับเศรษฐีเลี้ยงประดับบารมีกันทั่วประเทศไทยแล้ว
ผู้ที่สนใจโคขาวลำพูนพ่อสุเมธยินดีขายราคาถูกนะเนาะพ่อเมธเนาะครับผม เพื่อที่จะส่งเสริมแล้วก็ร่วมกันอนุรักษ์สำหรับโคขาวลำพูนต่อไปครับ
ใครอยากมีอันจะกินต้องมาเลี้ยง
โคขาวลำพูน
สรุปให้ดีๆจะอี้จะอี้ว่าของดีที่มีอยู่หากอยากจะดูมาได้ที่อำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูนขอรับ
คนที่ถูกใส่จะร้องหมอ อ้าว
มอ
ขึ้นเหนือล่องใต้พันไปผ่านมาแวะเยือนบ้านข้าลำพูนบางปะไร ลำพูนและเป็นเมืองเล็กลำแข็งแข็งเป็กเขายืนได้ยังไง อุตสาหกรรมและกำลังเติบใหญ่เกษตรกรรมมากมีด้วยไงชีวิตสดใสอยู่ในลำพูน
ข่าวดีๆกับพี่คำรณเชิญมาเยี่ยมเชิญมายนสำหรับคนที่รักโคมงคลโคขาวลำพูนอำเภอบ้านธิละปูนกา
ลำพูนและจึงเรืองรุ่งผู้คนไม่มุ่งสร้างรายได้เกื้อกูลสร้างเงินสร้างงานสร้างคน